สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พบกับครูอ้วนชวนกินนะครับผม สืบเนื่องจากการแกะของขวัญนะครับนี่นะครับ แกะของขวัญวันขึ้นปีใหม่นะครับ ของครูอ้วนนะครับของขวัญไม่ใช่ของขวัญวันขึ้นปีใหม่ ของขวัญวันงานขึ้นบ้านใหม่วันที่8 ธันวาคมนะครับ จนวันนี้วันที่8 มกราคมครบรอบ1 เดือนครูอ้วนก็มารีวิวนะครับ รอดูคลิปนะครับ ตอนนี้กำลังลงอยู่นะครับ ใช้เวลานานค่อนข้างนานเลยนะครับ พี่น้องเพราะว่ามันเยอะนะครับ แล้วก็ครูอ้วนก็มาสะดุดกับของขวัญชิ้นนี้นะครับ ผมนี่นะครับ เป็นตันตัน ตันตันทันแทนนะครับ ผมของพี่เล็กกับพี่อ้ายนะครับ คือคุณครูอิ๋มนะครับ คุณครูณัฐวรรณกงเสด็นนะครับ แล้วก็พี่อ้ายนะครับ พี่อ้ายหนึ่งนะครับ คุณพี่เอกราชช่วยญาติวงศ์นะครับกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับของขวัญวันขึ้นบ้านใหม่นะครับ วันนี้น้องเพิ่งมีโอกาสได้มานะครับ ได้มาดูนะครับ ได้มาเปิดดูนะครับ พี่น้อง อันนี้เป็น เขาเรียกว่า อะไรให้ครูเอ เครื่องดูดฝุ่นแบบ อัตโนมัติเหมือนหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอะไรนะครับ นี่นะ robot อะไรเนี่ยนะ
Sweeping
sweeping
Robot
robot หุ่นยนต์กวาดบ้านนะครับผม นะครับ นี่จะใช้ดูดฝุ่นแล้วก็กวาดบ้านนะครับ อันนี้ครูอ้วนลองเอามาติดดูนะครับนี่ นะครับ มันแถมมานะครับ แล้วก็จะมีชุดชาร์จนะครับ อันนี้สายชาร์จของเขา แล้วก็จะมีแปรงไว้ทำความสะอาดปึ๊ดปึ๊ดปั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 ดนะครับผม แล้วตัวนี้ก็ขันน็อตออกแล้วก็จะเอาไปทิ้งนะครับ แล้วเขาบอกว่าชาร์จไฟให้เต็มก่อนนะ ครับ ตรงนี้นะครับพวกก็ใช้ยังไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ว่ามีเมนูภาษาไทยมาให้ดูนะครับ ถ้าหากว่ามันเต็มแล้ว เนาะพี่น้อง ถ้ามันเต็มแล้ว อันนั้นมันอยู่นี่นะครับเนาะให้แกะอันนี้ขึ้นนี่เป็นถัง นะครับ เป็นถังอันขี้ฝุ่นนะครับ ถังขี้ฝุ่นอยู่นี่นะครับเขาก็เอาถังนี้ไปทิ่มนะพี่น้องเนาะนี่นะถังขี้ฝุ่นอยู่นี่เขาก็เอาไปทิ่มนะครับ เสร็จแล้วเขาก็เก็บไว้คือเก่าเนาะ อันนี้สีชมพูสงสัย พี่เล็กเป็นคนเลือกนะครับ คุณครูอิมเป็นคนเลือกแน่ๆเลยนะครับ ที่ครูเอชอบคือสีชมพูนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ดูดลมเข้าไปนะครับแล้วก็มันจะมีตัวตรวจจับนะครับ ว่ามันชนอีหยังมันก็อีไหลไปหมองอื่นนะครับ ยี่ห้ออาซากินะครับผม นี่หุ่นยนต์กวาดบ้านนี่ได้เป็นเซ็นเซอร์เลยพี่น้อง เซ็นเซอร์เพราะว่าล้อหมองนี้มันจะเป็นล้อพ้าหมุนนะครับ อันนี้เป็นล้อหลังไว้ถนำซื้อนะครับ ผมนี่ เราก็ดึงออก เบาๆนะครับนี่ นะครับ วิธีใช้งานก็ชาร์จให้เต็มก่อนนะครับนี่ชาร์จให้เต็มก่อนนะครับ นี่ลองเปิดเชียงบึง เห็นนะน่ารักมากเลยอ่ะ เย็น
ใส่ลองว่างดู
เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน เป็นหุ่นยนต์กวาดอันนี้มาถูได้น้ำด้วยพี่น้องนี่นะถูนั่น ถูน้ำเด้นี่ ดีหลีควรชอบมากเลยนะครับนะนี่ นะครับ นี่มันก็จะกวาดลงมาในหูนี่แหละนะครับหูถุงฝุ่นนี่แหละนะครับ เห็นนะ
เอาอันผ่าติดผ่าทูเจ้าที่รุดแล้วนะ
มันบ่หลุดเนี่ยมันเป็นยังซี่นั่นนะแม่นะ
เอาแต่
เดี๋ยวเปิดอยู่ตรงไหน ต้องเอาอันนี้ออกนั่นเลยพี่น้อง นั่นนะชนมันก็จะถอยออกเห็นไหมครับ แต่นะเอ๊ะมันกวดเกี้ยงอยู่เด้มองมันไปนี่นะ <laughs> แต่ฉี่ฝุ่นมันกับบ่ฉี่ฝุ่นที่เป็นเม็ดน้อยๆก็ต้องผ่ามาถูเอาเลยพี่น้องครับ อันเด้
เอาฟ้าใสงงแล้วบัดนี้เอา
อ๋อบัดนี้น้องบุญยาแล้วบัดนี้
ฟ้าใสออกอาการงงแล้วพี่น้อง
เอ้ยมองดูพี่น้อง
อะไรเนาะ อะไรเนาะแลนคุ้มเนาะโอ้ยโอ้ยแลนคุ้มเนาะ <laughs> พี่ใสไปดูสิพี่ทำอะไรนะไปดูไป ไปดูไป เฮ้ยพี่ทำอะไร
ไปนั่งเบิ้งดูเอ๋
ไปดูสิไปดูสิ
ที่เห็นดีใช่ปะ
พี่ใส่ไปดูสิ ไปดูสิลูกพี่ทำอะไรนะพี่ถูบ้าน
ไม่กวาดกวาดแล้วก็ถู
พี่ถูบ้านอ่านเห็นไหม ป้าใส่เห็นไหมพี่ถูบ้านนั่นน่ะ เอาฟ้าใสแลนหนีแล้วพี่น้อง
ดีมากเลยขอบคุณพี่เล็กนะครับ เล็กอยากได้อยู่พอดีเลย
เอา <laughs> ป้าเล็กเอ้ยฟ้าใสแลนหนีเลยเด้อบ้าน
เอาไอ้บุญกับย่านแบบนี้
ดูไป ดูอากัปกิริยาเด้อฟ้าใส <laughs> ว่าเห็นว่าเห็น
เรียนมาลีอยู่ข้างหลังผู้เอ๋พี่น้อง
เดี๋ยวเขาสิเบิ่งอากัปกิริยาฟ้าใสเอาพี่น้อง <laughs> แลนหนีเรา อะไรลูกฟ้าใส
ชนเขากับอีหนีเด้เพราะว่ามีตัวเซ็นเซอร์ นะ อุ้ยน่ารักแท้กวาดทั่วบ้านเลยแบบนี้กับคนน้องบุญกับแบบว่าซิบอแบบ ซิบอหลายจนเกินไปเด้อ
อะไรเนี่ยลูก ป้าใสเห็นไหม
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
ป้าใสเห็นไหมป้าเล็กซื้ออะไรให้ลูกฮะ ป้าเล็กกับคุณลุงซื้ออะไรให้
ว้าคือน่ารักใช่ปะ
โอ้ยไปแล้วพี่กวาดบ้านแล้วนี่
เห็นบ่ น่ะตำก็ถอยออกมาอุ้ยกวาดเกลี้ยงอยู่นะ นะ เขาจะเข้าไปเขาก็บ่เข้าไป ได้ต้องถอย
พี่ใส่อย่าเหยียบลูก โอ้แต่ลูก
โอ้โหสุดยอดมากเลย
ไปแล้วน่ะพี่จะไปขโมยแมสหนูแล้วนะ
กวดเนี่ยเห็นปะ เออมันค่านั่นไหม
มีฝุ่นเขามีฝุ่น
ไม่ใช่
ค่าหยังกระดาษเลย
ไม่ใช่เขาบ่เซ็นเซอร์ไงเขาบ่ชนเขาก็เลยบ่ถอย
เอาออกไหม
โอ้มันติดเนี่ยมันนี้มันติด สุดยอดเลยเดี๋ยวเอาไปชาร์จก่อนนะคะพี่น้องอันนี้คือนะครับของขวัญวันขึ้นบ้านใหม่ของครูอ้วนนะครับ1 เดือนแล้วเพิ่งได้รีวิวนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ พี่เล็กนะครับครูอิมนั่นเองนะครับคุณครูณัฐวรรณกรุงศดินแล้วก็พี่อ้ายนะครับพี่อ้ายหนึ่งนะครับ คุณครูเอกราชช่วยญาติวงศ์นะครับขอบคุณครับ ได้ชอบอ่ะ เดี๋ยวเอาไปชาร์จให้เต็มก่อน โอ้ยสุดยอดเลย มีขนม้าเนี่ยม้าบางตัวเนี่ยนะม้าตัวนั้น
อืม
ติดอยู่เด้อนี่นะ แต่ขี้เดียดดีว่ะ ขอบคุณครับครับแล้วพบกันใหม่นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ